สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านมาดู เหรียญสิบบาทอีกปีพศหนึ่งนะครับท่านว่าเป็นปีพศอะไรครับและ ปีพศนี้จะมีมีราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับท่านตอนนี้หายากมากเลยนะครับท่านสำหรับปีพศนี้นะครับ หาแทบทุกวันครับผมจะเจอได้เลยโอ้โหเรียกเราท้อเลยครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านตามไปดูนะครับว่าจะมีราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับโดยเฉพาะ เหรียญที่ผ่านการใช้นั่นนะครับท่านสำหรับ ยู เอ็น ซี แล้วไม่ต้องพูดถึงครับยังไงก็ราคาดีอยู่แล้วครับแต่ จะมีสักกี่คนนะครับที่จะมี ยู เอ็น ซี ครับ ยกเว้น นักสะสมที่เป็นในระดับมืออาชีพแค่นั้นนะครับถึงจะมีในระดับ ยู เอ็น ซี ส่วนเราเนี่ยต้องเก็บในระบบหมุนเวียนแค่นั้นนะครับถึงจะหาเจอนะครับ ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับนี่เป็นพระเศียรใหญ่นะครับนี่ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ พี่ก็มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับนี่ครับพี่ก็มาดูด้านหลังนะครับดูใกล้ไปเลยครับประเทศไทย อักษรบิวพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าครับท่าน เป็นพระเศียรใหญ่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านี้จำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับท่านจะเยอะขนาดไหนครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านี้จำนวนการผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เหรียญนะครับท่าน โอ้โหเยอะมากเลยครับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเหรียญเลยนะครับท่านอือหือเยอะมากเลยนะครับท่าน ในระดับยูซีนั้นก็อยู่ที่เหรียญละห้าสิบบาทครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตอนนี้อยู่แค่สิบสองบาทถึงสิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับ